ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านใหม่ สวยไหมคะ บรรยากาศบ้านใหม่ตอนนี้มีระเบียงด้วยค่ะ สวย ดูค่ะ ที่นี่สวยมาก ที่นู่นก็ทำงานค่ะ ทำงาน ที่นี่อากาศร่มรื่นดีค่ะ สวยมากเลยค่ะที่นี่ ยังไงอย่าลืมช่องสาวไทยสะใภ้สวีเดนด้วยนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยค่ะ เพราะดูแลบ้านค่ะ เพราะย้ายบ้านมาใหม่ มีช่างเขามาดูแลซ่อมบ้านให้ค่ะ ตอนนี้เราเลยไม่มีเวลาทำวิดีโอ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ สาวไทยสะใภ้สวีเดนค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ